คุยกับครูสมาธิ อารมณ์จิตความคิด ของสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ก็เหมือนน้ำในแก้ว เมื่อตกตะกอน ก็จะนอนก้นด้านบนก็ใส ตะกอนก็คืออาสวะ หรือกิเลส หรือกินกามเกียรติหรือกามารมณ์โลภโกรธหลง ทุกคน หรือสัตว์บนโลกใบนี้จะมีเหมือนกัน เมื่อถูกผัสสะหรือมีสิ่งรบกวนมันก็จะขุ่น เมื่อปล่อยไว้สักครู่มันก็จะนอนก้น เมื่อโดนผัสสะ อายตนะ กระทบก็จะขุ่นอีก เมื่อปล่อยไว้สักครู่ก็จะนอนก้น ก็จะ หมุนเวียนเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ครับ การ โดนกวนแล้วก็ขุ่นขึ้นมาครั้งหนึ่งก็เรียกว่าเกิดครั้งหนึ่ง แล้วก็พอนอนก้นก็ดับเกิดดับเกิดดับ อยู่อย่างนี้ นี่คือลักษณะของจิต หรือความคิดหรืออารมณ์ของสรรพสัตว์บนโลกใบนี้